สวัสดีครับผมแอม Phakkhaphon Anantasak นะครับวันนี้เป็นจดหมายถึงตัวเองฉบับที่ 13 นะครับเป็นเรื่องของความสุขเริ่มต้นจากการปล่อย นะครับเรากลับมาคิดดูชีวิตตัวเองดีๆนะครับว่าวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยหลายๆครั้งเรามีความต้องการแบบไม่มีวันจบสิ้น จริงไหมครับพอเราพูดถึงเรื่องของความต้องการกับการขาดแคลนถ้าเราพูดถึงมิติของเรื่องของเงินเนี่ยเรารู้สึกไงครับ เราก็ต้องการที่จะมีเงินถูกไหมครับเราไม่ต้องการที่จะขาดมันถ้าเราขาดมันแล้วเราก็รู้สึกว่ามันกระวนกระวายเราก็รู้สึกเราต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากไปที่ว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับในการที่เราจะมีความสุขจากการปล่อยนะครับแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยพอเรากลับมามองชีวิตของตัวเองครับว่าเวลาเราได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยการรักษามันเนี่ยยากยิ่งกว่าเพราะการรักษาเนี่ยแปลว่าเราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเดิม และในความจริงเนี่ยไม่มีอะไรที่มันเป็นเหมือนเดิมครับ ช้าหรือเร็วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนก็ตามนะครับการได้มาเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์มากพออยู่แล้วแต่ยิ่งการที่เราพยายามจะรักษามันไว้นะครับสำคัญคือรักษามันไว้เนี่ยมันยิ่งทำให้เราทุกข์ยิ่งกว่าทุกข์เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครับทุกข์เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บรักษามันไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราอาจจะมองในมิติของเรื่องของความรักก็ได้เราอาจจะมองถึงมิติของเรื่องของตำแหน่งในชีวิตก็ได้เราอาจจะมองถึงเรื่องของ เขาเรียกอะไรความเป็นอีโก้ของเราตำแหน่งของเราอาชีพของเราสถานะทางสังคมของเราหรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะรักษามันไว้แล้วเราอยากจะแบกมันไว้นะเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำอะไรให้ชีวิตเราเกิดอะไรครับสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยเกิดความกระวนกระวายและการด้อยค่าตัวเอง 100% ครับ คุณลองมองคิดภาพว่าวันนี้ถ้าคุณเป็น ผู้บริหารแล้วก็ คุณรักในตำแหน่งที่คุณเป็นผู้บริหารแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณต้องถูกถอดออกจากผู้บริหารหรือว่าคุณไม่ได้อยู่ในจุดเดิมที่คุณต้องรักษามันไว้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับหลายคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับหลายคนก็ป่วยหลายคนก็เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองมันมีหลายปัจจัยที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าถ้าเราต้องการความสุขจากมันเราต้องปล่อยมันครับ โอ้โฮสุดๆง่ายๆครับแต่มันไม่ง่ายครับผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะครับพอเราปล่อยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาเราปล่อยเนี่ยมันไม่รู้สึกว่าเราทิ้งสิ่งนั้นครับ แต่มันคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับมันคือการยอมรับว่ามันจะไม่เหมือนเดิมมันคือการยอมรับว่าเราปล่อยแล้วเราปล่อยสิ่งนั้นเราปล่อยผู้คนที่เรารักเราปล่อยตำแหน่งเราปล่อยหน้าที่เราปล่อยหัวโขนในชีวิตของเราออก และที่สำคัญที่สุดครับเราไม่ได้ปล่อยใครครับแต่เราปล่อยตัวเราเองจากสิ่งที่เรายึดติด สิ่งที่หัวใจเรายึดติดมาตลอด นั่นคือการที่เราปล่อยสิ่งนี้ออกไปครับ และหลังจากที่เราปล่อยมันได้แล้ว ความสุขมันจึงเกิดครับ สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเห็นภาพชัดง่ายนะครับ กับการที่คุณลองไปคุยกับคนที่เขาเกษียณดูนะครับ จากการที่เขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้วเขาก็เกษียณอาชีพตัวเอง หรือว่านั่นคือสิ่งที่โลกมันพยายามเปลี่ยนแปลงครับ แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขากำลังจะเกษียณ แต่ในทางกลับกันในชีวิตของมนุษย์บางคน เราไม่มีตำแหน่งถูกไหมครับ แต่ว่าเรามีสถานะทางสังคม แต่บางทีเราให้สถานะทางสังคมนั้นเนี่ยฟีสเราไว้ว่านี่คือการยอมรับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้การยอมรับ แต่ท้ายสุดแล้วมันไม่ใช่ความจริง มันคือการยึดติดกับภาพ ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความจริง มันเป็นความสุข มันเป็นอะไรก็ตามที่เราสูญเสียไปไม่ได้ เช่นเดียวกันครับกับความรักของมนุษย์ครับ เมื่อเรา รัก และเรารู้สึกเราทุ่มเทรู้สึกเราไม่อยากสูญเสีย แต่ท้ายสุด ถ้าเขาไม่รักเรา มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แค่กลับมาที่ตัวเรา เราก็เริ่มที่จะคิดว่าบางครั้งเรา สิ่งที่เราต้องรักษาจริงๆในชีวิตไม่ใช่ ใครอื่นไกลครับ คือ หัวใจของเราเองที่เราจะให้หัวใจเรามีความสุขนะครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังสำหรับจดหมายถึงตัวเองฉบับที่ 13 วันนี้ขอบคุณมากครับ